สวัสดีครับผม ตอน ค่ำๆแล้วครับผม วันนี้เป็นคิวของ a and t ลาบราดอร์ พบกันต่อกับภาคที่สองนะครับผม คลิปแรกก็คือ ภาคที่หนึ่งจำได้ไหมครับผมวันนั้นอายุเจ็ดวันนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผม
<laughs> อันนี้สิบห้าวันละ
มาวันนี้สิบห้าวันแล้วครับผมดูความโตเขาเลยครับผมตาเขาลืมแล้วนะครับ นี่แล้วก็มีชุดสองชุดสามตามมาเลยครับผม ชุดสองกับชุดสามนี่ก็เพิ่งอายุหกวันนะครับผม นี่เลย
วันนี้ลูกแม่กัญญากับแม่เมษา
แม่กันยากับแม่เมษาชุดนี้ อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยเพราะว่าได้ลูกไม่เยอะครับผมเพราะว่าสาเหตุอาจจาก อาจเกิดจากการคำนวณเมนครับผมเมนที่เราจะผสมน้องหมาเนี่ย ผิดพลาดไป
นับวันผิดนับวัน
นับวันผิดอย่างเงี้ยเพราะว่า ตัวแม่กันยากับเมษาเนี่ยเขาเป็นเมนขาวอ่ะไม่ค่อยเห็นครับผม ถ้าเป็นเมนขาวจะไม่จะไม่เห็น
มันหิว มันหิว
เขาเป็นเมนเงี้ยครับผมก็เลยต้องใช้
เพชรเพชร
คำนวณการคำนวณเอาเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงก่อน พ่อพันธุ์ที่บ้านผมรับงานรับศึกหนักมากอ่ะอย่างเงี้ยครับผมก็เลย ผิดพลาดผิดพลาดคือว่าได้จำนวนที่
ลูกน้อย
ได้จำนวนที่น้อยลงไปอย่างเงี้ยครับผมอาจจะผิดพลาดเพราะสองจุดนี้แต่ไม่เป็นไรผสมไปอีกแม่งแล้วครับผมวันนี้ผมก็มาถ่ายโดยรวมๆแล้วกันให้สำหรับลูกค้า ที่ได้จับจอง เข้ามาถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับผม
เพชรเอาเอาทิชชู่มาให้แม่อีกเหรอเพชร
ถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรเงี้ยนี่ดูอึเขาเลยครับผมสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวเช็ดขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับผมเริ่มเดิน เริ่มมองเห็นแล้วนะครับผม
นี่ไงขี้กิน
ชุดนี้ก็อายุสิบห้าวันแล้วนะครับผม นี่ครับผมสิบห้าวันครับผมดูตัวเลยครับผม
นั่นเพชร
สิบห้าวันอันนี้ หกวันครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเทียบให้ดู สิบห้าวันกับหกวันนะครับผมนี่ดูเลย นี่ นี่ครับผม หกวันสิบห้าวันเห็นไหมครับเขาโตมากเขาโตเร็วมากครับผมเดี๋ยวเผลออีกแพ็คเดียวเดี๋ยววิ่งกระจายแล้วครับผม ก็เขากินเก่งครับผมนี่ก็มี เสริมนมเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยเขารู้ฉลาดเลยพอเข้ามาข้างในทั้งๆที่อาลีอะไรเขารวมตัวกันแล้วครับผม เขารวมตัวกันแล้วครับหวัดดีหวัดดีพ่อแม่ก่อนเจ้าของที่จองไว้ครับผมเดี๋ยวรออีกนิดนะครับ เดี๋ยวจับถ่ายให้เลือกได้จองกันนี่ดูเขาหิวเขาดูดอะไรกันก็ไม่รู้ครับผมเขาหิวครับผม
เรียกว่านมแม่นะว่านม
นี่เขากินเก่งครับผม
กินเก่ง
วันหนึ่งป้อนกี่กี่มื้อนะ วันหนึ่งหลายมื้ออ่ะจากสามมื้อ
สามชั่วโมงครั้ง สามชั่วโมงครั้งอ่ะ
สามมื้อ จากสามมื้อไม่ไหวแล้วนี่คือสามชั่วโมงเอาครั้งหนึ่งสามชั่วโมงเอาครั้งหนึ่งเนี่ยครับผมเนี่ยสวัสดีครับ เนี่ยครับผมอันนี้ชุดแรกที่ผมวันนั้นที่ผมถ่ายคลิปไปตอนอายุ
เอาแต่ใจเดิมมันได้กินนมมันมา
อายุเจ็ดวันนะครับผมมาวันนี้รุ่นนี้รุ่นแรกเนี่ยครับผมชุดแรกนี่คือสิบห้าวันแล้วครับผม ตัวใหญ่ครับผมนี่ดูดู
<laughs> พี่พี่
หวัดดีครับผมหวัดดีครับ นี่ครับผม
ดูพลังการดูดนมมาก่อน
โอ้โห น้ำหนักมาเป๊ะเลยครับผม
ขู่แล้วเนี่ยขู่แล้วขู่แล้ว
มีขู่ด้วยนะครับผม นี่เลย
อ่ะ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมครับผม
<laughs>
นี่ยังทารกอยู่นะครับสิบห้าวันอันนี้หกวันครับผม สีนี้ ทั้งตระกูลครับผมไม่มีสีอื่นเจือปนครับผมเขาเรียกสีช็อกโกแลตนะครับผม นี่ครับผม
อืม
นี่เลยก็มาถ่าย ความเคลื่อนไหว ให้ลูกค้า
เดิน
เดินแล้วครับผมเริ่มเดินแล้วครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งตรงนี้
เราขึ้นกรงอนุบาลละ
สักพักหนึ่งตรงนี้จะเอาเขาไม่อยู่แล้วนะครับผมเพราะก็ต้องไปขึ้นกรงอนุบาลที่ได้เตรียมไว้ให้เขาเนี่ยครับผม แล้วก็ถ้าเริ่มได้ปรับเปลี่ยนเป็นกินอาหารเมื่อไหร่ตอนนี้เขาจะโตแบบเร็วมากครับผมน้ำหนักมาแบบโห มาแบบสุดๆเลยครับผม นี่ครับผม <laughs> สีเข้มปี๊ดครับผมทุกข้อ เข้มปี๊ดสวัสดีครับ เข้มปี๊ดครับผม
อื
ดู
ม
ไม่มีสีอะไรเจือปนเลยนะครับผมสีช็อกโกแลตอย่างเดียวเลยครับผม
อะไรอะไรลูกอะไรอะไร อะไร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  อ่ะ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 แม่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 
นี่ครับผม ก็ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับผมทั้งสามคอกนี้ ก็รอลุ้นอีกตัวนึงที่กำลังผสมไปก็พวกนี้ก็
คลอดเดือนหน้า
เดือนหน้า
คลอดเดือนหน้าปลายเดือน
ปลายหน้าปลายเดือน
ปลายเดือนหน้า
อีกตัวหนึ่งนะ นั่นแหละครับผม สำหรับ ลูกค้าที่ได้จับจองเข้ามาก่อนก็ ชุดนี้เดี๋ยวก็จะวางสเต็ปกันต่อไปเพราะว่าบางที ลูกค้าเขาจองมาเป็นคู่มันไม่ทันกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องคุยกันอีกทีนึงว่าจะ ยังไงยังไงอย่างเงี้ยครับผม แต่อีกสักพักครับผมรับรองว่าไปป่วนแน่นอนครับผม รับรองเลยครับว่าป่วนแน่นอนครับผม นี่เลยดูทรงเขาอย่างกับหมีเลยครับผม
อืม
อ้วนๆสั้นๆดูหน้าเขาครับผม สวัสดีครับ <laughs> รอกินรอกินครับผม รอกิน
รอป้อนชุดเล็กก่อน
บอลเนี่ยให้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 รุ่นรุ่นน้องกินก่อนครับผม อืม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 
หานมหานม หานมแม่
นี่คือเขาหิวครับผมไม่ใช่ปล่อยให้เขาหิวนะบอกแต่แกแต่เขาหิวบ่อยครับผม
ป้อน
เพราะกินเก่งแล้วเขาหิวบ่อยครับผม คือก็สังเกตดูท้องแต่ละตัวได้ครับผมท้องจะป่องๆก็คือเขากินนะครับผม คือไม่ปล่อยให้แบบ หิวอะไรมากมายก็คือเสริมทั้ง
มันปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
นมทั้งอาหารด้วยแล้วก็
เดี๋ยวว่าร้องโวยวาย
<coughs> แล้วก็เสริมทั้งนมแม่ด้วยครับผมก็คือ ถ้าเขาหิวเขาจะรวมตัวกันเลยครับผม
ประท้วง
ประท้วงอ่ะก็คือประท้วงครับผมเนี่ยมีขู่มีเห่าด้วยครับผมมีสิบห้าวันนะครับผมถ่ายให้ดูสิบห้าวันนะครับผม สิบห้าวันกับ
หกวัน
กับหกวันเนี่ยเทียบให้ดูเลย สิบห้าวันกับนี่หกวันนะครับผม
แต่ดูมันเดินมาถึงนี่เลยค่ะ
<coughs> อันนี้สิบห้าวันนะครับผม นะครับผม
อันนี้เจ้าของไร่พูนทรัพย์
อันนี้
อินทผลัม
อะไรนะ
เจ้าของไร่พูนทรัพย์อินทผลัม
เจ้าของเขาเหรอ
เนี่ยลูกชายเขา <laughs> ที่เขาจองเอามา
เหรอ โอ้ยสวยว่ะ
เป็นเจ้าของไร่นะ
สวยสวยทุกตัวเลยเป็นเจ้าของไร่ด้วย
<laughs> เจ้าของไร่พูนทรัพย์อินทผลัม
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs> แล้วลองที่วิ่งเล่นเพียบ
โอ้โหได้ได้มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเล่นเขาอะไรโอ้ย
<laughs>
มีความสุขกับเขาครับผมคือสุนัข พันธุ์นี้คือเขาเขาอย่างที่เกริ่นไว้คือเขาเข้าได้กับคนทุกคนนะ คือไม่ว่า
แต่ดูพลังการดูด
คน คนเลี้ยงจะเป็น เด็กก็เลี้ยงได้ครับผมผู้ใหญ่ก็เลี้ยงได้คนแก่คนเฒ่าก็อยู่กับเขาได้หมดเลย เขาเป็นสุนัขพันธุ์ใจดีครับผมเห่าเสียงดงเสียงดังมากครับผมแต่เขาไม่กัดคนนะครับผม
เกี่ยว
เขาขี้เล่นแล้วความฉลาดความจดจำจมูกเขานี่สุดยอดเลยอย่างที่ล่าสุดที่มีข่าวอะไรนะ
ที่อ๋อมันเป็นข่าวเก่าแล้วที่เขาพาเจ้าของ ออกจากตึกเวิลด์เทรดอะที่นั่นน่ะ เจ็ดสิบสามชั้นน่ะพาลงมาข้างล่างได้อะ
อืม สุดยอดนะเนี่ยแหละครับผมพันธุ์เนี่ยลาบราดอร์ครับผมสังเกตข่าวที่ข่าวใหญ่ๆข่าวดังๆเลยส่วนมากจะเป็นพันธุ์เนี่ยแหละครับผม
อืม เออ ฉลาด
อย่างลูเตอร์เห็นไหม ลูเตอร์นั่นก็นั่นแหละก็ค่าตัวที่แพงนะ <laughs> ครับผมนะก็ประมาณนั้นครับผม
ฉลาดฉลาด
ฉลาดฉลาดมากเลยถ้าได้ฝึกซ้อมฝึกสอนเขาดีๆนะสุดยอดเลยครับผม แบบแบบมีลูกพ้องผมบางตัวที่เขาไปฝึกเป็นเป็นทหารเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เออค้นหน่วยค้นหายาเสพติด
อ่านั่นแหละเขาดมยาได้ทีเท่าไหร่นะ
ไข่ตุ๋นมันสองหมื่นหรือไม่ใช่เหรอ
ดมยาได้ทีเป็นสองสองหมื่นกว่าเม็ดอ่ะชื่อไข่ตุ๋นนะครับผมที่เมื่อก่อนผมผมเคยเอามาเป็นเคยเคย
สองหมื่น เชียงราย
เคย ลูกค้าเคยเอาไปตั้งแต่เล็กเนี่ยแล้วด้วยแบบแบบว่าผิดพลาดคือ ถ้ากับมมีปัญหานิดหน่อยกับทางบ้าน
มีปัญหานิดหน่อย
เขาก็เลยมาฝากผมไว้ แล้วพอเสร็จอะไรเรียบร้อยก็ส่งคืนกลับไปเขาก็มาทำ
อยู่ อยู่กับเราสองปี
มาอยู่กับผมสองปีก็ทำหน้าที่พ่อพันธุ์ ที่ดีให้ผมครับผม แล้วก็พอเจ้าของเขาพร้อมที่จะเลี้ยงผมก็คืนกลับไปนั่นคือลูกเพาะเขาเขาไปฝึกกับ ทหารเขาเอาไปฝึกนะนิสัยดีๆครับผม มีไข่ตุ๋นและไข่เจียวแล้วอีกเยอะครับผม อีกเยอะครับผม ประมาณนี้พันนี้เลยครับผมลาบราดอร์
กินเสร็จแล้วนะ
รีทรีฟเวอร์ครับผม ชื่อเต็มๆเขาประมาณนั้น เดี๋ยวเช็ดอึก่อนให้พนักงานเช็ดอึก่อน
เวทเวท
<coughs> เนี่ยครับผมถ่ายดูยันอึเลยครับผมนี่เลย ถ้าสมบูรณ์เขาจะเป็นแบบนี้เขาจะถ่ายเป็นก้อนไม่แหลว
อันนี้ก็มารอกิน
ไม่เละไม่ไม่เละไม่แหลว ไม่มีกลิ่นด้วยครับผมเอาคือง่ายๆเลย ประมาณนี้เลย อันนี้คือเขาเริ่มโตแล้วไงครับผม
เอาเพชร
เออเขาก็ปรับปรับสภาพตามตามตัวเขาเงี้ยครับผม คนเลี้ยงสุนัขก็ประมาณเนี้ยครับมันต้องคุกคี คุกคีอยู่กับเรื่องราวสิ่งแบบนี้อยู่แล้วครับผมคนรักเขาเขาจะไม่มีการรังเกียจนะครับผม คนเข้าใจคนรักเงี้ย
ต้อง เลี้ยงหมาก็ต้องรับได้ในยามทั้งยามที่น่ารักและไม่น่ารัก
ต้องต้องรับได้ครับผม ใช่ครับผม ก็คือประมาณนั้น แต่พันธุ์นี้คือเล็กเป็นยังไงโตขึ้นก็น่ารักแบบนั้นแหละครับผม
อ้วนอ้วนอ้วน
ผมเลยเนี่ยเสาะแสวงหาผมเพาะพัฒนาอะไรของผมมานานนะ ผมเดินทางสายเรื่องราวของหมาหมานี่มานานเหมือนกันนะครับผม ต้องว่ากันหลายปีอะครับผม ก็คือประมาณนี้เลยก็เริ่มต้นจากที่ผมเคยเกริ่นๆเล่าเล่าให้ฟังว่าผมชอบความฉลาดเขาครับผม และตอนที่ผมเริ่ม เริ่มเลี้ยงเริ่มหัดที่จะเอามาเลี้ยงอะไรเงี้ยผมก็หาแต่สีเนี่ยครับผมมัน มันเป็นสีที่ ราคา ค่อนข้างที่จะแพงครับผม พันธุ์นี้จริงๆเขาจะมีอยู่สามสีเท่านั้นนะครับผมก็คือมีสีช็อกโกแลต แล้วก็สีนั่นอย่างนั้นเขาเรียกสีฟางข้าวครับผม ฟางข้าวแล้วก็มีสีดำมีสามสีเท่านั้นครับผมถ้ามีสีอื่นสีอื่นมานอกจากสามสีนี้ คือไม่ใช่ครับผมคือประมาณนี้ แต่ผมชอบสีนี้ครับผม ช็อกโกแลตความจริงเนี่ยผมเพาะเขามาชุดนี้ชุดที่สี่แล้วนะ ผมก็อยากจะได้เขาเก็บไว้ต่อยอดยังไม่ได้เก็บไว้สักคอกเลยครับผม คอกนี้คอกที่สี่แล้วครับผมก็คิดดูว่ากัน
กินอิ่มแล้วนอนแล้วนะ
ก็เลยยังไม่ได้เก็บเขาไว้เลยครับผมก็คือให้ลูกค้าไปก่อนลูกค้าเยอะครับผม ก็ขอบคุณครับผมที่จับจองเข้ามาบางคนก็จองไว้นานๆนะครับผมได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับผม อีกไม่นานเกินรอครับผม นี่เลยอันนี้หกวันนะครับผม อันนี้หกวัน
โอ้โหสำหรับนี้ค่ะ กินต่อละ
หกวันนะครับผม นี่ครับผมดูขาเนี่ยหวัดดี หวัดดีครับหน่อยหวัดดีครับโอ้โห ดูขาแข้งขาเขาครับผม
กินแล้วมองมุมเนี่ย
เนี่ยครับผมวันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดู ชุดแรกที่ผมถ่ายให้ดูก็คือ จากวันนั้นเจ็ดวันนะครับผมวันนี้ก็คืออายุสิบห้าวันแล้วครับผมตาเริ่มลืมแล้วครับผมเริ่มมองเห็นลางๆแล้วครับผม เริ่มคานเริ่มเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมแล้วครับผมเดี๋ยวสักแพ็คหนึ่งแล้วกะ ตรงนี้เอาเอาไม่อยู่แล้วครับผมก็คือต้อง
ระวังระเบิด
รับรองว่าละอันนั้นเลยครับผมก็คือต้องไปไว้ในกรงอนุบาลครับผมแล้วก็ ชุดนี้ก็ไล่ๆกันมาครับผมก็ย้ำอีกทีนะคือมีเจ้าของหมดแล้วนะครับผมก็ ก็เลี้ยงให้สมบูรณ์ทำวัคซีนวัคซีนถ่ายพยาธิอะไร ให้เรียบร้อยแล้วก็ พร้อมที่จะส่งกับวันเวลาที่บอกไปอย่างเงี้ยครับผมก็คือประมาณนั้นอดใจรอกันอีกนิดนึงครับผม ยังไงก็ได้ไปป่วนได้ไปซนได้ไปสร้างความฉลาดได้ไปสร้างความสุขให้ท่านถึงบ้านแน่นอนครับผม วันนี้ผมเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยว พบกันต่อภาคกับภาคที่สามตอนที่เขาโตกว่านี้อีกสองเท่าแล้วครับผม ไม่นานเกินรอไม่กี่วันเนี่ยแหละครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็จะมาถ่าย อัปเดตให้ดูวันนี้ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันครับผม สวัสดีจากใจบ้าน a & t ลาบราดอร์ก็ รวยๆทุกท่านครับผมที่เข้ามาชมคลิปของผม วันนี้ขอลาไปก่อนพ่อแม่ชื่อชื่ออะไรมั่งรู้ผมจำไม่ได้ก็คือแฟนผมก็จะเป็นคนจดนะ เพราะหมาเขาน้องหมาเขาตัวเหมือนกันสีเหมือนกันหน้าคล้ายๆกันครับผม ก็เจ้าของชื่อก็จดไว้แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกว่า ตัวนี้เจ้าของชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็คือต้องรอให้โตแล้วก็ทำจะมีเครื่องหมายทำเงี้ยก็รออีกหน่อยก็ครับ รออีกนิดนึงก็จะทำเครื่องหมายแล้วให้เจ้าของเลือกแล้วครับผม แต่โดยรวมๆแล้ว แจ่มทุกตัวครับผม กินก็แจ่มครับผม
โอ้แจ่ม
ไหนดูหน้าอ้วนดูดูดูหน้าหน่อยดูหน้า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 
กินโคตรแจ่มเลยหานม
นี่ครับผมสิบห้าวัน
หานมหานมนี่ไง
หานมสิบห้าวันครับผม
ปากไม่จับไม่ได้เลยหาเถอะนะ
สิบห้าวันไหนจับหกวันหกวันหน่อย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะลาละ เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้ดูนะครับผม
อาจารย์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 
อันนี้หกวันนะครับผม อีกแป๊บเดียวอ่ะนี่ก็จะไล่ตัวนี้ไล่รุ่นนี้และรุ่นนี้ก็ขยับกันมาไล่กันไล่กันมาครับผม
ไล่กันโอ้ เธอนี่ก็สนั่นนะ
ก็คือ รับรองว่า ม่วนๆกันไปเลยครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าครับผมเดี๋ยวไปลงคลิปให้ชมก็หวัดดีครับผม